กลับมาอีกครั้งครับสำหรับห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกของไทย โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ เก้า ที่ได้ทำการแถลงข่าวเผยโฉม สิบสอง เยาวชนชาย ที่ได้รับการคัดเลือกจากผู้สมัครกว่า ห้าพันแปดร้อย คนทั่วประเทศ ไปเมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา โดยเหล่าว่าที่สามเณรจะเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ณ ดินแดนมรดกธรรมมรดกโลก วัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยตลอด สี่ สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เหล่าสามเณรน้อยจะได้เรียนรู้ธรรมะตามแนวคิด ความรักจักรวาล รัก เรียน เพียร ให้ ในโอกาสนี้ บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ได้นำผลิตภัณฑ์เส้นหมี่อบแห้งไวๆ ร่วมรับรองแขกผู้มีเกียรติในงานแถลงข่าว โดยคุณยศรันแต้มคงคา ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ได้กล่าวถึงความประทับใจในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ทางเส้นหมี่อบแห้งไวๆอะฮะก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับโครงการเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นก็เป็นการให้เยาวชนนะเด็กๆของเราเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดในโครงการนี้ครับ โดยเฉพาะเด็กทั้ง สิบสอง คนที่ก็ได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่ แล้วก็เรียนรู้พระธรรมคำสอนของศาสนา ในสังคมยุคปัจจุบันนะฮะ อย่างที่รู้ก็มีปัญหาต่างๆที่เข้ามามากมาย การเป็นคนเก่งอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วสำหรับสังคมยุคปัจจุบัน เพราะนอกจากจะเก่งอย่างเดียวแล้วอ่ะคนดีก็เป็นสิ่งสำคัญในการประสบความสำเร็จ จะเก่งคนเดียวไม่ได้ก็ต้องเอ่อไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ก็คือเป็นคนดีของสังคม แล้วก็รู้จักกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่อยากจะฝากไว้ครับ
ร่วมติดตามรับชมและให้กำลังใจว่าที่สามเณรน้อยทั้ง สิบสอง คน ได้ตลอด หนึ่ง เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน ถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางช่อง True Visions เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า หรือช่อง สามสามสาม และแอป TrueID นะครับ